จะมีอยู่สี่กระถางธูปจะมีอยู่สิบสองดอก
พยายามให้ติดธูปให้ไฟติดทุกข้างนะครับ
เทียนปักซ้ายขวาได้เลยนะครับแล้วก็มาไหว้ด้านในแล้วไปปัก แล้วเราจะดูควันธูปนะครับ
ได้
ควันธูปจะลอยลงมาตรงกลางตรงนี้นะครับ จะมีอยู่สี่กระถางกระถาง
อยากได้อะไรก็อธิษฐานเลยนะครับ
สุดท้ายสีจะไหลตรงกลางที่สองไหลเข้าหา
อยากได้ถูกหวยถูกอะไรก็ได้เลยครับ
ใช่ครับ
เพราะคนถูกหวยก็มาแก้บน
แล้วก็เราจุดธูปให้เสร็จเดี๋ยวเราไหว้ด้านใน ใช่ครับข้างครับซ้ายขวา
อ่าให้สังเกต
เจ้าที่เขาจะเดี๋ยวไหว้ที่นี่ครับ
อันนี้สังเกตดูเจ้าแม่ได้
ครับเราเราแค่ว่าคุย
ปักก่อนนะปักเลย
ท่านว่าเรา
เจ้าแม่
ทำบุญอะไรแค่นี้นะครับ
ครับปักครับ
เออไหลไปรวมกันที่ตรงกลางจริงๆ
นี่เจ้าแม่ทับทิมนะครับ
อันนี้มองที่ตาท่านนะครับท่านจะลืมตาได้กับพริบตาได้นะครับ
เออใช่อยู่
มีที่เดียวในประเทศ
ควนธูปจะลอย ไปหาพระองค์นะครับ
ใช่ครับ ได้ครับ
ครับอันนี้เท้าเล็กแบบผู้หญิงจีนกระโปรงสิบกลีบ
อันนี้ท่านลืมตานะ
อ่าลืมตานี่โชคดีแล้ว
แล้วแล้วทำปะทำแปลกแบบนี้
ครับครับโชคดีแล้วล่ะ
นี่เห็นไหม
ชุดเป็นชุดฮองเฮาสองชั้นแขนเสื้อยาวหมายถึงชนชั้นสูงท่านถืออุปานท่านเป็นขุนนางสวรรค์ดูมือไม้ที่ถืออุปานอ่อนช้อยมากคือแกะสลักแกะสลักเก่ง เข็มขัดยกสองเส้น คือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมงกุฎฝนกว่างมงกุฎนกขนราชินี นกหงสีน้ำเงินคือขนนกกระเต็นถ้าลืมตาแล้วโชคดีนะ อธิษฐานได้ นี่เห็นนะลืมตาแล้วเห็นไหม
นะทัวร์กระบี่เมืองตรังนะครับได้ มากราบเจ้าแม่ทับทิมนะครับที่ที่อำเภอกันตัง
บางคนก็เห็นบางคน
นะครับบางท่านก็เห็นว่าเจ้าแม่ลืมตาด้วย
เห็นว่าแสดงว่าโชค
ดูควันธูปที่จุดนะครับก็จะลอย
ครับปกติ
เข้าไปข้างในนะครับ ก็เป็นสิ่งอัศจรรย์ที่เรา
เพราะว่า
เพิ่งมาพบนะครับ
ธูปยกมา สาม
ไม่บด
เจ้าแม่ถูกไหมลองดูได้เลย แล้วการที่เราขอพรเนี่ยเดี๋ยวเราไปปิดตาเราไหว้ทุกอย่างเสร็จนะครับเราปิดตา ขอพรบอกชื่อนามสกุลเราทุกอย่าง แล้วขอพรเสร็จเราปิดตาแล้วก็ว่าเปิดตามองหน้าท่านถ้าท่านมองหน้าเรากลับมาศาลเจ้าแม่ยิ้ม
ศาลเจ้าแม่อะไรนะคะ
ศาลเจ้าแม่ทับทิมหรือศาลเจ้าแม่ยิ้ม
ศาลเจ้าแม่ยิ้ม